สวัสดีครับ วันนี้ มีชาวต่างชาติครับ เป็นคนอ่าเยอรมัน นะครับ มาทำ facelock นะครับ เรียกว่าแล้วก็ฉีดฉีดไขมันตรงนี้นะครับ ดึงตรงนี้ขึ้นไปครับป้าบป้าบขึ้นไปนะครับ
อืม
เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้ครับ โอ้โห ตึงเปี้ยเลยนะครับเนี่ย นะครับ ผมว่าตอนนี้มีล่ามอยู่สองคนครับ ผมคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแน่นอนครับ เอ่อเรามาช่วยกันใครอยากจะถามอะไรเขาถามได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งครับ นี่นะครับ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
ใครที่ดูอยู่ก็กดไลค์กดแชร์ให้ไปถึงเยอรมันเลยนะครับ อ่า อ่ะพี่
โอเค
ให้เขาแนะนำตัวหน่อย
So would you mind to introduce yourself, please?
Oh, to tell my name. Oh, my name is Siki Viva. I'm coming from Germany. I'm sixty-three years old.
Uh, some year old, sorry.
เขาบอกว่าอะไรครับ
เขา
And I do this surgery because uh, my body starts to get, is already old, but my brain is still young.
เขาว่าไงครับพี่
ก็เขาบอกว่าเออเขาชื่อซิกกี้
ครับผม
เวเบอร์นะคะมาจากเยอรมันเขาอายุหกสิบสามแล้วก็เอ่อที่เขาตัดสินใจทำเนี่ยเพราะว่า เขา คือ ตัวเขาแก่แต่ว่าใจเขายังไม่ไม่ได้แก่
อ๋อ
Mm, I see.
เวียยัง
เราก็จะเป็นอย่างนี้กันทุกคนเนาะ แก่แล้วก็แต่ใจมันก็ไม่แก่
อ๋อโอเคครับ
ใช่
อ่า
อย่างนี้นี่เองแล้วทำไมเขาถึงเลือกตัดสินใจมาทำที่นี่ครับผม
พี่เป็นคนแนะนำเขาเอง
อ๋อพี่แนะนำเขา
ค่ะเพราะว่าพี่เคยทำตากับหมอชลธิศไว้นานแล้ว
อ๋อนี่นะครับ
พี่คิดว่าที่นี่น่าจะดีที่สุด
อ๋อ ก็คือเลยแนะนำเพื่อนมาเลย
ใช่ เลยพามา
ครับผม โอ้มีคนพิมพ์ภาษาเยอรมันมาด้วยผมอ่านไม่ออกพี่อ่านออกปะ
จริงหรือเปล่า อ่านไม่ออก
There's this series
โอ้โห ยาวเลย พิมพ์มาสองคนเลย
อืม
อ่านออกไหมให้เขาอ่านให้หน่อยไหม
ไม่ออก
เออต้องพิมพ์
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา iPad ให้เอา iPad
ไม่ต้องดีกว่า
ไม่ต้องเลย
อืม
อ่ะ
เดี๋ยว
พอดี
ค่ะ
เกรงใจคนไข้นะเดี๋ยวพิมพ์
เออเกรงใจกันค่ะ
พิมพ์เป็นภาษาไทยแล้วกัน
<laughs>
เพราะเขาเพิ่งทำเสร็จนะครับ
ค่ะ
ก็มีความกังวลบนใบหน้านะครับ
อือฮึ
นี่นะครับ ก็ยกทำ facelock ไปเลยนะครับ
ค่ะ
เขาแบบกังวลตรงไหนที่สุดในใบหน้าฝากถามได้ไหม
คือ ร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงช่วงช่วงเนี้ย ช่วงใต้ตา
ใต้ตาตรงตรงร่องแก้มใช่ไหมครับ
ค่ะร่องแก้มใต้ตา
อ๋อครับผม อืม
แต่ทำออกมาแล้วดีเลย
ในสายตาพี่คิดว่าโอเคไหม
โอเคพี่ว่ารออีกสักสี่ห้าวันน่าจะ perfect
อืม นี่นะครับ
เชื่อมือคุณหมอ
ครับผม อ่า แล้วถามเขาหน่อยว่าตอนทำเนี่ยมันเป็นยังไง
Uh, when when you go surgery อ่ะ at the at the time อ่ะ you feel anything
Exciting.
exciting <laughs> ตื่นเต้น
ตื่นเต้น มันเป็นยังไง นั่งรถไฟเหาะแล้ว
But no pain, nothing.
No pain ไม่ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลย
ค่ะ
ชิวๆ
ค่ะ
อ๋อ นี่
Hi
นี่คุณหมอคุณหมอคุณหมอ
สวัสดี สวัสดี
นี่คุณหมอ คุณหมอยังไม่นอนครับ ตอนนี้กำลังดีดแล้วเวลานี้
Beautiful.
Mm.
Especially this area.
Mm-hmm.
You have a fat injections. Very good.
Okay. Mm.
อ่าอาจารย์อธิบายหน่อยครับว่าทำอะไรเข้าไปบ้างครับ เป็น
เอายังไม่ได้พูดอะไรกันเลยเหรอ
ยังไม่รู้จะคุยอะไรกับเขาเนี่ยอาจารย์พูดเลย
อันนี้เป็นไลฟ์ไปเนี่ย
ไล่ไล่ไล่
อ๋อ ไลฟ์กันเลยเนาะ เออ คือ คือ คือไม่เป็นไร
อ่านั่งเลย
นั่งนั่งคือ คือ เรื่องของเรื่องก็คือ เอ่อ พี่
อ่า
พี่
วนาค่ะ
พี่วนา นะ พาคุณ เอ่อซิลกี้
See.
นะ มาจากเยอรมนี เอ่อ จากประเทศเยอรมนีก็ชอบประเทศไทยมาก
ค่ะ
จ้ะ
จะมาอยู่นี่
ทีนี้ ทีนี้ เอ่อ พี่วนาเขาก็ เอ่อ ทำพวก เอ่อ สบู่หอมแบบ
<laughs>
แบบมีเครื่องเทศ มีสมุนไพร เป็นสบู่
ใช่
เอ่อ เพื่อสุขภาพเนาะ
ใช่
แล้วก็ส่งออกไปที่ยุโรปซึ่ง
ใช่ค่ะ
เราจะต้องรู้นะว่ายุโรปเนี่ยเป็นประเทศที่ที่แปลกนะ เป็นประเทศที่เมืองหนาวอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ค่อยมีสมุนไพรหรอก
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสมุนไพร
จะชอบมาก
ที่ที่ดีๆจะอยู่แถวเอเชีย เพราะฉะนั้นคนยุโรปจะนิยมสมุนไพร
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้น เอ่อพอได้สมุนไพรไปใช้ก็ติดใจ ก็เปิดโรงงานที่จังหวัดระยองนะ
ระยอง ค่ะ
ก็ขายดิบขายดีก็ไปคุณซิลกี้ก็
คือ
เป็นตัวแทนจำหน่าย
ค่ะเมื่อก่อนนี้เป็นแล้วก็พอตอนหลังช่วงหลังเขาก็ไม่ได้เป็นแต่ว่าเป็นเพื่อนกัน
ไม่ได้เป็น เป็นเพื่อนกัน แต่นี้
<laughs> เป็นเพื่อนกันสนิทกันมาก
ก็เป็นสรุปว่าก็คือคนไทย เอ้ยคนเยอรมันเนี่ยก็ชอบประเทศไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยอากาศมีอากาศ
ดี
อุณหภูมิเดียว
ค่ะ
คือคือร้อนร้อนมากร้อนน้อยหรือว่าร้อนปานกลาง
ร้อน ใช่ค่ะใช่
<laughs> ยกเว้นเวลามีฝนตก
ใช่
<laughs> ฝนตกก็ไม่แน่ไม่น้อยอีกแล้วเดี๋ยวนี้ตกมั่งไม่ตกมั่ง
ใช่ค่ะ ตกมั่งไม่ตกมั่ง
เอออย่างเนี่ยปีนี้เดือนมกราเนี่ยแทนที่มันจะหนาวเนี่ยมันเมื่อวานนี้ฝนก็ตก
ยังตกใช่
เมื่อเมื่อตะกี้ก็ตกนะเออมันก็เลยประหลาด
อ่า แต่
ก็ดีที่ประเทศไทยจากอุณหภูมิเมื่อก่อนมีสามฤดูกาล ปัจจุบันเหลือฤดูกาลเดียวคือร้อนมากร้อนน้อย
ใช่ค่ะ
คุณซิกี้ you you love Thailand because of the weather
Mm-hmm. Oh, not only of the weather, also I love Thailand for the people.
And the people, yes.
Yes.
And what about the weather temperature?
Oh, for me it's fine.
Fine.
Mm-hmm.
How, how, how many degrees Celsius you you love?
Up, mm, up to thirty.
Up to thirty เห็นไหมอุณหภูมิสามสิบเนี่ยชอบ
Mm-hmm.
ใช่
คนไทยเปิดแอร์เนี่ยต้องยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด
ใช่ค่ะ
แต่ฝรั่งมาเมืองไทยบอกอ๋อ
สามสิบ
สามสิบนะ เพราะว่าเขาชอบอากาศอุ่นมากกว่า
ใช่ค่ะเขาชอบ
แต่นี่ประเทศไทยก็เลยติดแอร์ทั่วบ้านทั่วเมือง แล้วก็ใช้พลังงานสิ้นเปลืองอย่างมหาศาลแอร์ที่ดีที่สุดตั้งไว้ที่ยี่สิบห้าหรือยี่สิบหก
ค่ะ แล้วก็โลกร้อน อ่า ค่ะ
แล้วไปซื้อพัดลมมาอีกตัวหนึ่งใช้พัดลมเนี่ยเป่าให้มันเกิด
ค่ะ เย็น
ให้ลมเนี่ยมันหมุนเวียนถ่ายเทจากฝานี้ไปฝานี้ไปฝานี้ฝานี้สามร้อยหกสิบองศานะให้ให้มันมีการเขาเรียกว่ามี ventilation อุณหภูมิไม่ต้องไปตั้งจนเย็นเหลือยี่สิบ
อ๋อ
สิบเก้า
อ่า
นะครับตั้งไว้ที่ประมาณยี่สิบห้าแล้วใช้ลมช่วย
ยี่สิบห้าใช้พัดลมช่วย
แต่ว่าคุณซิกี้คุณซิกี้ชอบอุณหภูมิที่ยี่สิบกว่าสามสิบ ยี่สิบห้า สามสิบเนาะ
Mm-hmm.
คุณซิกี้พูดภาษาไทยได้เนาะ
Mm-hmm.
นิดหน่อยไหม
Maybe maybe less time for, not not to go out too too much to the sun now.
อ่าเขาบอกว่า
อืม
Mm.
อืมชอบชอบชอบตากแดดชอบตากแดด
Mm-hmm.
ชอบตากแดดแต่นี่ก็คุณซิงกี้มาเนี่ยเมืองไทยผมก็ได้มีโอกาสเอ่อช่วงช่วงนี้มีฝรั่งมามาทำทำหน้าที่ธีรพรคลินิกทุกวันเลยแต่ว่าคุณซิงกี้นี่เป็นคนเยอรมันแล้วทำแล้วเนี่ยดีมากเลยทุกอย่างเนี่ยคืนหมดเลยนะครับ
อืม อืม
เนี่ยร่องเรื่องเนี่ยกลับดีเนี่ยร่องมุมปากนี่หายไปเลย
ใช่
ร่องติดจมูกหายไปเลยเนาะ
ใช่
แล้วเรายังแถมแถมให้เขาด้วยนะเราทำเสร็จแล้วแถมฉีดไขมันให้อีกเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คุณซิกี้พอทำเสร็จปุ๊บหน้าเขาจะเป็นรูป
ค่ะ หน้าเขาจะเป็นรูป
ตัววีเลยตัววีสวยมากเลยแล้วเหนียงที่คอก็หายไปด้วยนี่คือวิธีการเทคนิคของธีรพรคลินิกนะ
ตัววี อ่า ใช่ค่ะ
ตรงเหนียงใต้คางเนี่ยเนี่ยเหนียงใต้คางเนี่ยหย่อนๆเนี่ยหายไปหมดเลยทั้งๆที่แผลก็มีอยู่แค่นี้เองนะเขาเรียกว่า short incision technique
อืม
หรือ less is more technique
อืม
less is more technique หมายความว่าทำแผลน้อยแต่ว่าโอ้โหได้ได้อะไรมากมายมหาศาลคุ้มกับเงินที่เสียไปแต่เราก็ภูมิใจที่เราได้ผลงานมากมาย
อืม
เราให้งานให้เขาเต็มที่เลยนะครับก็ผมชอบคนเยอรมันเพราะว่าคนเยอรมันเนี่ยอันที่หนึ่งคุณคุณคุณสมบัติพิเศษของคนเยอรมันหนึ่งคือเป็นคนซื่อตรง
ใช่ค่ะ
Germany is uh, is accountable ฮะ
Honest.
Mm.
Honest.
Mm.
อืม
Yeah.
Secondly, German is uh, เขาเรียกอะไรนะตรงต่อเวลา
อ่า
On time.
On time.
Time exact, on time,
Mm-hmm.
everything.
Everything is on time, yeah.
On time.
Uh, everything, yeah.
If ถ้าสมมุติว่า if I miss I miss you uh, how many minutes is uh, you angry me?
No.
No, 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 I mean I mean เพราะหมายหมายความว่าคนเยอรมันกับคนเยอรมันเนี่ยผิดผิดเวลากันได้กี่นาที How many minutes can be?
Mm, maybe thirty minutes.
ฮะ thirteen or thirty?
thirty.
Thirty.
Mm.
You wait. If you appoint me and I miss uh, you.
Oh no, I wait two hours.
In in Bangkok?
Yeah.
In Bangkok?
Mm-hmm.
But in Germany?
Mm, in Germany, maybe thirty minutes.
But in Bangkok two two hour is okay. คนไทยนัดแล้วผิดนัดสองชั่วโมงโอเค
Okay, okay. <laughs>
นี่นี่คือเขาเรียกว่า Thai time Thai time คือเวลาของประเทศไทย
หน้าเปลี่ยนเลยนะคะ
เออคือคนไทยนัดกับคนไทยผิดเวลาสองชั่วโมงนี่สบายมากไม่เป็นไร
ใช่
ตรงต่อเวลาผิดแค่สองชั่วโมงนั่นเอง
ใช่
แล้วก็อันที่สามคือคนเยอรมันเป็นคนอดทน
ใช่ค่ะ
อดทนนะอดทนมากแล้วก็ขยัน
มาก
แล้วก็ประหยัด
มาก
เราเราอาจจะเคยได้อ่านใน ไลน์นะที่เขาส่งต่อกันมาว่ามีคนไทยเนี่ยไปเที่ยวที่เยอรมันแล้วกินอาหารโอ้กินทิ้งกินขว้าง
อืม
เจ้าของร้านบอกกินให้หมด
อืม
ฉันไม่กินฉันจ่ายตังค์แล้วเจ้าของร้านเรียกตำรวจมาจับเลย ปรับเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคุณซีกีฟังผมรู้เรื่องไหม
Hi,
อ่า
ใช่ไหม
from the food
Yes,
uh, German uh,
it's different.
different uh, for the food
Mm-hmm.
must to แบบ eat all not same like Thailand.
Mm-hmm. Mm, yes, but when you go grow up more than sixty years, you can ask for smaller.
อ๋อ smaller
Yes, you can ask.
อื ม
Not too big one, because I'm not a big eater.
อ๋อ
You can ask when you when you start to go sixty years old, you you can ask for special plate.
if special plate อ๋อ
Like like child's, yeah.
อ๋อ if I order in the normal size but
You cannot eat.
I I กิน
You cannot eat.
but if if I eat ไม่หมด
Mm-hmm.
Cannot eat all.
Mm.
I I cannot eat all and rest what what can, what shall we do about the the
Yeah, if
The rest.
rest of the food?
throw away.
Throw away.
Mm.
Put in the bag, take home.
Okay. Oh, I do, yeah. I, I make doggy bag, yeah.
อ๋อ take back
Doggy bag.
take back home.
Uh-huh.
อื ม
Doggy bag
อืม
นี่หนูไปอยู่อยู่กับเขาตลอดก็จะแบบทานข้าวเนี่ยไม่หมดก็จะเก็บใส่ถุงแล้วก็กลับไปให้สุนัข
แต่แต่ส่วนใหญ่เขาจะกินกินให้หมดเนาะ
เขาจะกินให้หมดแต่เขาจะสั่งแค่อย่างเดียว
อย่างเดียว
อย่างเดียวถึงแม้จะอยากกินหลายอย่างแต่แบบจะสั่งแค่อย่างเดียว
แล้วก็กินจานให้พอดีพอดี
เพราะว่าเขาบอกว่า แอฟริกาไม่มีข้าวจะกิน
โอ้
แต่เรากินทิ้งกินขว้าง
ครับ ก็วันนี้ขอแสดงความดีใจนะคุณซิลกี้ที่ เอ่อเมื่อกี้ตื่นขึ้นมาแล้วแล้วก็หน้าก็สวยขึ้นมาแล้วแล้วก็ กินอาหารแล้ว
อืมค่ะ
หรือ
Congratulations
congratulations เจ็บไหมปวดไหม pain
Hmm.
Pain Pain
No, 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 no.
no โอ้เดี๋ยวมีคำถามนิดหน่อย เชื่อใจหมอไทยเหรอ
You trust?
You trust me? I'm I'm doctor Thai doctor.
Yes. Yes, I know.
ทำไมอ่ะ
But I trust you.
Why you trust
Trust Thai doctor?
Yes.
Why?
Thai doctor?
อ้าวเดี๋ยวคนฟังต้องให้เขา
Uh, Vanna told me you are the best.
I'm the best.
หนูหนูเชียร์อาจารย์หมอมากเลย
อืม And now uh, it is true or not true?
I think it's true.
It's true.
Yeah.
Mm.
Uh,
And uh, when you are on the, the table,
yes.
you sleep?
No.
No?
Also, during the waiting time, I not sleep, no.
No?
No, on surgery surgery
But on surgery, I sleep, yes.
Sleep.
Oh, uh, yes, yes, sleep.
Mm-hmm. Yeah.
Mm, no problem.
No problem.
โอเค งั้นวันนี้เรา เรามาสัมภาษณ์คนเยอรมันนะครับ ที่มาใช้บริการดึงหน้าในระบบเอ่อ less is more หรือในระบบ face lock หรือที่เรียกว่าการ ทำดึงหน้าโดยการซ่อนรอยแผล ซึ่งคำต่างๆ เหล่านี้มันเป็นความจริงไม่ใช่คำโฆษณานะครับ เพราะว่า less is more ก็หมายว่าเราเลิกสักทีดึงตั้งแต่กลางกระบาลเนี่ยตั้งแต่มานี่แล้วก็มาหน้าหน้าหน้าจรจนกระทั่งหน้าหูหน้าหูไปใต้หูใต้หูไปหลังหูหลังหูไปท้ายทอย คือยาวเป็นกิโลเลยนะครับ ก็ ไม่เกิดประโยชน์อะไรเราก็ทำแค่นี้เห็นไหมแต่ว่าทุกอย่างเรามีเทคนิคในการที่จะ ทำให้ ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยได้มากทั้งๆทที่ทำเนี่ยแผลสั้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เราจะเป็นเทคนิคการซ่อนรอยนะครับ เราจะทำเสร็จแล้วไม่ใช่หัวเถิกหัวล้าน เห็นไหมเมื่อก่อน จากรุ่นเก่าๆเนี่ยบางทีทำเสร็จหัวล้านหมดเลย ผมผมร่วงหมด
จ้า
แต่ทำที่นี่ทุกอย่าง
เดียว
อยู่กับที่หรือจะขยับมานิดหน่อยนะ
อืม
เราเราอยากให้ความรู้ซึ่งเป็นสัจธรรมตัวเนี้ยเอามาใช้ตอนนี้ผมสังเกตว่า ฝรั่งต่างชาติเริ่มมาใช้ เริ่มเริ่มมาใช้บริการด้าน
บริการ
Face Lock ที่ธีรพรมากขึ้นทุกวัน วันนี้ฝรั่งฝรั่งแท้ๆนะสามรายสามราย
อืมค่ะ
แล้วก็มีฝรั่ง ทุกวันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีพวกคนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็จะมาใช้ บริการที่นี่แต่นี่ผมก็อยากผมก็เลย
บริการของหมอ
อยากสอบถามพวก พี่ๆที่อยู่ยุโรปอยู่อเมริกาบอกทำไม ทำไมถึงเลือกธีรพรบอกอ๋อติดตามมาสองปีส่วนใหญ่ติดตามประมาณสองปีเพราะว่า
ใช่ค่ะกว่าจะตัดสินใจ
ใช่เพราะว่าคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะรอบคอบแล้วเขาก็มีเวลาแล้วเขาจะดูแล้วดูอีกเขาไม่ได้ดูเราธีรพรเจ้าเดียวนะเขาดูไปทุกๆเจ้านะทุกคลินิกในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาจะดูใช้เวลาทั้งหมดสองปีแล้วเขา
ถึงจะ
ตัดสินใจก็ มักจะมาที่ธีรพรเพราะเหตุว่า เอ่อ เขาพิสูจน์ด้วยเวลา
อืม
ว่าการที่ มีผลงานออกมาเนี่ยเขาใช้เวลาดูแต่คนไทยเนี่ยแปลกใช้เวลาดูแค่สองนาที
เอาราคามาตัดสิน
เอาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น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 ตัว
หนูก็เป็น
เออส่วนใหญ่จะบอกเอาราคาตัดสินอันนี้ถูกที่สุดไปเลย
ใช่
นะตัดสินด้วย
แต่พลาด
สองนาที
พลาด
เออมันก็พลาดก็ส่วนพลาดไอ้ที่ไม่พลาดก็
มี
ก็มีแต่ว่าบังเอิญอะนะมันมันอันนี้เราก็ไม่ได้ ตำหนิอะไรกันเพราะว่า สิ่งที่เรา ผมเคยผมเคยเป็นหมอหนุ่มๆมาก่อน
ค่ะ
ตอนเราเริ่มทำใหม่ๆเราก็ หัดทำอย่าอย่าว่าอย่าว่าราคาถูกนะผมทำให้ฟรีผมยังทำเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าผมขอซ้อมมือหน่อย
อ่า
ซ้อมสักห้าร้อยคน
อ่า
อ่าบางทีพี่ผมไม่เก็บตังค์สักบาทเลยพี่ออกแต่ค่าห้องผ่าตัดกับพี่ออกค่าไหมค่ายาค่าเยอะที่มาเดี๋ยวค่าแรงผมฟรีอย่างเงี้ยนะ
อืม
นี่ก็เป็นเบื้องต้น
ค่ะ
ต่อมาก็มาเก็บตังค์ถูกๆไปเรื่อยๆทำอีกสักพันลายสองพันลาย
อืม
ซ้อมมือแล้วก็เริ่มคิด หาวิธี
เทคนิค
เทคนิคที่พัฒนาจากระบบของฝรั่งเก่าๆมาใช้กับคนเอเชีย
อืม
นะเพราะว่าเราเราทำงานมันให้ดีดีดีมันแปลกนะผมไม่ได้ขึ้นราคานะ
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยมีคนไข้มาต่อว่าเฮ้ยหมอ พอได้แล้วราคาแค่นี้เอา ฉันควักให้เธอเลยเอาไปเท่านี้เลยแทนที่เราเก็บ สมมติว่าร้อยบาทเอาไปเลยฉันให้สองร้อยห้าสิบบาท
อืม
แปลกนี้เข้าใจไหม
ค่ะ
เมื่อก่อนผมทำตาเนี่ย หมื่นเดียวโอ้โห เอาไปเลยสองหมื่นห้าฝีมือขนาดนี้
ใช่
เทคนิคแบบนี้เกิดมาไม่เคยเห็น
อืม
ทำปุ๊บหายปั๊บทำแล้วอย่างนี้ปั๊บอ้าวนี่เรื่องเล่าเล่าเล่าเรื่องนะเล่าสู่กันฟัง ผมก็บอกเฮ้ยมันมากเกินไปเอาคืนบอกไม่ต้องอยู่เอาไปเลย
มันสมควรแก่การ
นี่
ผลงาน
เขา เขาเขา เขาเป็นคนที่แฟร์เขาบอกทำให้เขาหายเร็ว เร็วมากแค่วันสองวันเขาไปทำงานได้
อืม
อันนี้ผมเล่าเป็นเรื่องเก่าๆให้ฟังนะชีวิตเนี่ยมันมัน มันระหกระเหินแล้วก็มันทั้งเราประสบความสำเร็จประสบ ความ ยากลำบาก ก็ มาจนถึงวันนี้เราก็ทำบริการให้ทั่วโลกละนะ
<laughs>
ให้ให้ให้ประชาชนทั้งโลกเมื่อกี้ก็มีพี่คนนึงมาจากสวีเดน บอกโอ้ยหมอ หมอทำบุญให้กับคนทั้งโลกเลยเขาก็นั่งอยู่ตรงโน้นหมอทำบุญให้คนทั้งโลกเลยนะตอนเนี้ยทั่วโลกมาที่ประเทศไทยมาแล้วมาที่นี่แหละ
ค่ะ
มาที่ธีรพรบอกแล้วครับผมก็ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอกเพราะว่า เรา รู้แต่ว่ามาแต่ไม่คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้แล้วปีนี้มาเยอะมากด้วย
อืม ดูว่าเดี๋ยวจะเยอะขึ้นเรื่อย
อืม ก็มี ติดต่อจากต่างประเทศมาเยอะมากแต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเนาะ
ๆอ๋อ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เราก็ไม่ได้ฝึกภาษาอังกฤษ
อืม
เราก็
ค่อย
ว่ากันไปแต่ปรากฏว่าไอ้การพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเป็นเนี่ยกลับเป็นสิ่งน่ารักนะ
ๆค่ะ
ยิ่งเราพูดเดอเดอดาดายิ่งพูดเซ่อเซ่อซาซานี่ฝรั่งเขาเอ็นดูเราเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ผิดกับคนไทยนะโอ้โหพูดทำเป็นโอ้โหพูดไทยก็ไม่ชัดพูดอังกฤษก็ไม่ชัดไทยก็ไม่ชัดอังกฤษก็ไม่ชัดฝรั่งมันไส้ <laughs> เพราะฉะนั้น พยายามพูดไปเถอะผิดผิดถูกถูกก็พูดไปเราก็ใช้ความซื่อแล้วก็ความ อดทนแล้วก็บริการเขานะ I love you Silky yeah yeah
Yes, I love you too. Huh?
yeah
And ขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเขาไปโรงแรมต่อ นะครับอาจารย์ เรียบร้อยครับ ไปเรียบร้อยแล้วพี่รับยาอะไรเรียบร้อยนะ
เรียบร้อย
เออฝากฝากถาม เรื่องโจ๊กโจ๊กโจ๊กอร่อยไหมโจ๊ก
You go?
อ๋อ
Huh.
บอกว่าใช้ได้แต่ไม่ถึงกับอร่อย
<laughs> โอเคครับ thank you ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถอดถอดไมค์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้เขาไปพักครับอ่ะฝากครับง้างกดง้าง
ขอบคุณค่ะอ๋อโอเค
อ่าโอเคเรียบร้อย ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
นี่ก็คือเดินกลับบ้านได้นะครับ ตอนนี้ครับ เดินได้ครับชิวๆนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องการใช้ชีวิตนะครับ ก็กลับบ้านได้เลยนะครับ
Where is the doctor? This other doctor?
อ่าไปสวัสดีคุณหมออีกทีนะครับแม่ สุดยอดเลย แม่ see you tomorrow ครับผม นี่นะครับก็กลับบ้านได้ครับเดินปลอเลยครับเนี่ย ชิวๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ดูแลหน่อยครับตอนนี้ก็เป็นเวลาจะตีหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> ใครที่ยังไม่นอนก็ <laughs> อยู่ไปด้วยกันครับ นี่ครับเดินได้ชิวๆนะครับ โอ้โหสบายเลยครับ เดินปลอเลยครับ อ่า ก็มีรถมีรถมานะครับ ตอนนี้ ก็มีรถทางธีรพรมามามารับนะครับ ก็ไปพักผ่อนครับ พรุ่งนี้ก็มาทำแผลนะครับผม บ๊ายบายครับผมแหม ราตรีสวัสดิ์ครับ Good night ครับ sweet dream ครับ sweet dream นี่ฝันหวานด้วย <laughs> ครับผม ไปแล้วครับแหมสุดยอดเลยนะครับ
โอ้คนดูเป็นร้อยอ่ะ
<laughs> โอเค
โอเค
ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ก็ไปให้คนไข้ไปไปพักผ่อนนะครับ นะครับก็
เรา
วันนี้วันนี้เดี๋ยวดึกๆมีให้ดูอีกครับ ใครที่ยังไม่นอนนะครับ อ่า นี่คือ ให้ดูสถานที่นะครับ เผื่อคนไทยที่อยู่ต่างประเทศอยากมานะครับ ธีรพรคลินิกอยู่ ตรงถนนใหญ่เลยนะครับ ใกล้ห้างไอคอนสยามนะครับ แล้วก็เนี่ยครับผมเดินออกมานี่คือติดถนนนะครับ ถนนใหญ่นะครับ แต่ถ้าใครจะมาต้องข้ามถนนด้วยความระมัดระวังนะครับ ตอนนี้ ถนนกรุงเทพประเทศไทยนี่น่ากลัวที่สุดครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเดินมาให้ดูนะครับ นี่ครับ ไปแล้วครับรถไปแล้วครับ ฟิวครับ ก็ถนนโล่งมากครับตอนนี้นะครับ ผมให้ดูนะครับ นี่เราอยู่ตรงห้างไอคอนสยามนะครับ ใครที่อยากมานะครับ จำห้างไอคอนสยามไว้นะครับ แล้วก็จำโรงพยาบาลตากสินไว้นะครับ จะอยู่ระหว่างโรงพยาบาลตากสินกับห้างไอคอนสยามนะครับ แล้วก็มีรถแท็กซี่ครับ รถเมล์ก็มีนะครับ เรือก็มีรถไฟฟ้าก็มีนะครับ ไม่มีอย่างเดียวนะครับ เครื่องบินนะครับ ก็ถ้าใครอยากมานะครับ ผมแนะนำครับ การเดินทางไม่ยากครับจำโรงพยาบาลตากสินไว้นะครับจำห้างไอคอนสยามไว้นะครับ เราจะอยู่อยู่ตรงกลางครับ อยู่ตรงนี้ครับธีรพร นะนี่ก็ถนนใหญ่ครับ มีรถตุ๊กๆก็มีนะครับ แท็กซี่ก็มานะครับ เซเว่นก็มีนะครับ นี่เซเว่นนะครับ ใครที่แบบว่าอยากกินขนมขนมนะครับ ติดถนนใหญ่ครับ สั่ง Grab สั่งอะไรได้สบายครับ ก็ใครอยากมาก็เรียนเชิญครับ เรียนเชิญ ก็ใครดูจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ถึงเยอรมันไปเลยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ